สวัสดีค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ยังกลับมาอยู่กันในช่วงบิ้วของตามใจ เย่กันเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับในรอบนี้จะมาพูดถึงเคยะกันบ้าง ยิ่งใน patch 1.2 เนี่ยมันมี artifact ใหม่มาด้วยนะ ที่มันเป็นของสายน้ำแข็งโดยเฉพาะเลย แต่ว่าช่วงบิวตามใจนี้เราจะมาเล่นบิวสายผสมระหว่างตีกายภาพและธาตุกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวของบิวเซตน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้เห็นกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนเอาล่ะสำหรับในรอบนี้มันจะแตกต่างจาก 2 คลิปที่ผ่านมาเล็กน้อยนะ โดยในรอบนี้เราจะให้ไปดูการโจมตีปกติที่เป็นกายภาพกับ skill กัน เพราะตัวของ skill เนี่ยจะมี damage ที่รุนแรงมากๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแบบที่ไม่มี buff จากใครเลย จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่า damage ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่า ก็ตามนั้นแหละนะ <laughs> แล้วก็ตัวเคย่าในคลิปนี้นะคะ จะใส่เป็นอาวุธ Aquila f a v a n i a เวลาโดนโจมตีเนี่ย มันจะระเบิด damage รอบตัว1ครั้งเป็น damage กายภาพ แล้วมันจะเป็น damage ที่โดดออกมาเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นก็อย่าตกใจไปนะ เอาล่ะ ไปดูกันเลย
こいつはどうだ？おとなしくし、お前って本当にこいつはどうだ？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 お前っておとなしくしや。これ。
逃げられなかった。ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
この瞬間、お前は永遠、お前ってこれ。おとなしくしや。
ほどほどにしておけよ。おとなしくしやがれ。逃げられなかった。
ก็หลังจากที่ได้เห็น damage ทั้งสองอย่างอันน้อยนิดของเราไปแล้ว เราไปดูข้อมูลกันบ้างดีกว่า ตัวละครเลเวล 90 อาวุธ Aquila f a v o n i a ขัด1 artifact ใส่เป็นเซตกะลา 2 ชิ้น เพิ่มพลังโจมตี 18% กับเซตบลัด2 ชิ้น จะได้ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 25%ตัวของออฟนาฬิกาจะเป็นโจมตี ดอกน้ำเป็นเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง และหมวกเป็น crit damage ตัวของกลุ่มดาว0 talent โจมตีปกติเลเวล 8 แล้วก็ talent skill เลเวล 8 เหมือนกัน status รวมทั้งหมดคือโจมตี 2,117 cri 30.7% crit damage 134.7% damage น้ำแข็ง 46.6% และ damage กายภาพ 66.3% รวมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มินิกุ้มกิ่มสุด มาต่อไปมาดู T-buff กันบ้างดีกว่าว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะ โดยวิวตามใจนี้จะทำมาเพื่อเล่นกับธาตุไฟนะคะ เพราะว่าเวลาทำปฏิกิริยาละลายเนี่ย มันจะสามารถติด cri ได้ ด้วยตัวทีมก็จะมีดังต่อไปนี้ 1. เคย่า 2. เบนเน็ตคนเดิมใส่โนเบต4ชิ้น และของก็ยังเหมือนเดิม เย่ซูโคสกดขั้น 4 ใส่ artifact เซตลม เมื่อเธอใช้ skill ใส่เนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระจาย ตัวศัตรูจะโดนลดต้านทานธาตุนั้นๆ 40%นาน 10 วิ และก็ยังใส่สมุดเป็น 3 ดาวขาด 5 ยอดฮิตเหมือนเดิม เพื่อเอามาสลับเอา buff โจมตีนะ และธาตุไฟ1คน เพื่อเอา buff สั่นพ้องธาตุจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25% และเอาไว้ในการช่วงทำปฏิกิริยาละลายนะ และเอามาถือดาบดำเพราะเมื่อตีศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 30% จะได้ buff โจมตีทั้งที 12 วิ ก็สำหรับในคลิปนี้ตัวไฟที่จะให้ถือดาบดำนั้นก็ยังคงเป็นดีลุกเหมือนเดิมแต่เพราะว่า
정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고
เอาล่ะเขาเรียกเดี๋ยวเราจะไปดู damage แต่ละแบบกันดีกว่าเนาะว่าจะทำได้เท่าไหร่กันบ้าง ก็สำหรับในรอบนี้เนี่ย เราจะไป test กับบอสธาตุดินเลเวล 91 แทนนะคะ เนื่องจากว่าพวกหุ่นอ่ะมันกันกายภาพค่อนข้างเยอะมากจึงไม่สามารถเอาไป test ได้นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปโหลด โอเค เราก็น่าจะได้เห็น damage คร่าวๆกันไปแล้วเนาะ อันนี้คือยังเป็นของที่ไม่ full ด้วยนะ ถ้ามีเคยะที่ปลดกลุ่มดาวเยอะขึ้น และถ้ามี crit damage ที่มากกว่านี้เนี่ย บอกเลยว่าแจ่มว้าวสำหรับใครที่จะเล่นเป็นแนวผสมแบบนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางในการบิวให้กับเพื่อนๆหลายๆคนกันบ้างนะ แล้วก็ตัวดาบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอันในคลิปก็ได้นะคะ ถ้าผมว่าใครที่อยากจะเล่นสายนี้ก็ให้เป็นอาวุธชิ้นอื่นก็ได้ที่เอาเป็นเพิ่ม damage กายภาพเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะก็สำหรับในคลิปนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และในตอนนี้ทางเพจ Razer Gold มีโปรโมชั่นเติมเงินในเกม Genshin ด้วยนะ เพียงแค่เติมเงินด้วย Razer Gold Pin ในหน้าช่องทางการเติมเงินของเกม กดเลือกที่ Razer Gold Pin จากนั้นก็เลือกราคาที่เราจะเติม และทำการใส่โค้ดของ Razer Gold Pin ลงไปให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็จะได้รับเพชรเข้าตัวเกมในทันทีเลย และทำการเติมกับทาง Razer Gold ทุก 100 บาท จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับ iPod Air และ Razer Gear อีกมากมายด้วยนะ บอกเลยว่างานนี้คุ้มมากๆ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ